ทำไมเนี่ยเราขับรถเก่าเนี่ยนะครับที่ผมบอกช่วงล่างเก่าเนี่ยมันมันเสียงดังนะครับ นะมันมีเสียงเนี่ยคือแก้ไขออกอ่าวยังไงเนี่ยก็ไม่ดีขึ้น นะครับแล้วถ้าเกิดมันเป็นช่วงล่างของคนล่ะ นะมันเวลาที่เกิดมันมีเสียงและเกิดปัญหาเนี่ยเขาแก้ไขยังไงนะฮะแล้วทำไมมันดูมันแก้ไขง่ายกว่านะครับผมเคยบอกใช่ไหมครับเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ยหมอเด็กเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเด็กเนี่ยพูดไม่ได้เจ็บอะไรปวดท้องยังไงเนี่ยก็บอกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่พาเด็กไปหาหมอเนี่ยมันจะต้องมีค่ารักษาเนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วสูงกว่าผู้ใหญ่นะครับด้วยเหตุผลว่าเด็กเนี่ยบอกอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเพราะเด็กบอกไม่ได้เนี่ยหมอจะต้องหานะหาวิธีบางทีเขาอาจจะต้องตรวจอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะค้นหาว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้เป็นอะไรกันแน่นะครับเพราะเด็กบอกไม่ได้ถูกไหมเราพาสัตว์เนี่ยไปหาสัตวแพทย์นะครับนะสัตว์เนี่ยพูดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะอายุน้อยอายุมากนะครับในเด็กเนี่ยเวลาโตขึ้นนะก็ยังเจ็บปวดอะไรนี่ก็ยังบอกได้ใช่ไหมก็ยังเป็นผู้ใหญ่ได้นะครับแต่การมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นเด็กตลอดเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถบอกได้เพราะฉะนั้นสัตวแพทย์เนี่ยเขาต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเขาต้องหาไดแอกต่างๆเขาจะต้องลองผิดลองถูกอะนะต้องบอกว่าต้องลองผิดลองถูกในการรักษาว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิดจากอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันจะบอกว่าลองผิดลองถูกเนี่ยไปทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอเขาก็มีประสบการณ์ว่าในช่วงฤดูนี้ในช่วงเดือนนี้ปีนี้เนี่ยมันมีอะไรระบาดหมาพันธุ์นี้เป็นอะไรนะหมาพันธุ์นี้จริงๆ